ทำอะไรก็ไปนั่งฟังพระด้วย
สวัสดีครับ FC ช่องคุณลำไยพระสมเด็จนะครับ วันนี้เรามาที่บ้านคุณนำโชคนะครับ เพื่อที่จะนะครับได้นำพระมาร่วมสร้างพระอุโบสถวัดหนองยออำเภอไพศาลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับนี่บรรจุไว้ในหีบสวยงามนะครับนี่ครับ พระสมเด็จสวยงามครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้กับ FC ได้ชมทางช่องนะครับ ขยายด้วยกล้องขนาดพันหกร้อย X นะครับนี่ครับ
ห้าบาทครับ
พระสมเด็จหลายเนื้อนะครับ
ห้าร้อยห้าสิบห้าบาทครับ
ขณะนี้ขึ้นจอ ขึ้นช่องไว้นี่แหละครับนี่ครับ
ใครสนใจสนใจอยู่
เครื่องขนาดพันหกร้อย X นะครับร่วมสร้างพระอุโบสถนะครับ วัดหนองยออำเภอไพศาลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
สวัสดีครับพี่นำโชค
ครับสวัสดีครับ
พี่นำโชคช่วงนี้ที่ท่าตะโกเป็นไงบ้างร้อนหรือไง
ร้อนร้อน
ฝนฝนตกไหม
มันก็ตกนะ แต่มันอากาศมันก็ร้อน
แต่อากาศมันร้อน หน้านี้ก็หน้านี้เขาตกไหม
ใช่ ตกมันตกไปเมื่อวาน
ที่นครสวรรค์เขาบอกว่ามีจุดบั้งไฟอำเภอไหน
ไม่รู้ผมไม่รู้
มีอยู่หมู่บ้านหนึ่งจุดบั้งไฟเหมือนกัน
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังปีหน้าจะมาสืบหาอยู่นะครับพี่นำโชค ได้ยินค่าของใหญ่ชินบัญชรมานานยัง
ก็มานานแล้วครับ
เสียงดังหน่อยเสียงดังหน่อย
มานานแล้วครับ
อ่าให้มันดังอีกนิดหน่อยอ่า
มานานแล้ว
คิดว่าแท้ไหม
ทีแรกผมเอามา ผมก็คิดว่าไม่แท้
อ่า
แต่ทีนี้ผมมาตรวจสถาบันทุกสถาบันมันก็แท้หมด
อ่าพี่ก็คิดว่าไม่แท้ใครจะเอาพระแท้ๆเอาพระมา
ใช่
องค์ละร้อยสองร้อยกำอ่า
ใช่ มากำองค์ละร้อยอะไรเงี้ย
อ่า
กำละสองพันกำห้าพันแบบเนี้ยผมก็ยังงงๆถ้าหอบห้าพัน
อ่าอ่า อ่า
หอบเอาเลยห้าพัน
กรอบห้าพัน
ใช่ ผมก็หอบหอบเอาหอบเอา
มันมันจะแท้เหรอวะ
ผมก็กำมาหมดไปหลายตังค์ครับ
อ่ากำมาจนได้เป็นหีบ
ใช่
อ้าว
เอาพูดง่ายหลักล้านอ่ะ
อ่าพี่พี่พี่เอ่อพี่นำโชค
ครับ
กำมาทำไม
กำเพื่อจะเอามาต่อบุญ
อ่า
สร้างอุโบสถวัดหนองยอ
อ่า
อำเภอโพเอตำบลโพศาสตร์อำเภอไพศาลีจังหวัดนครสวรรค์
ครับ
เพราะโบสถ์ฐานแรกไม่มี
อ่า
วัดหนองยอเขาไม่มีผู้ในทุนที่จะสร้างแต่ผมก็เอาตังส่วนเนี้ยไปกำพระมาสร้างอุโบสถร่วมกับ
ครับ อ่า
FC ของไตรเทพหรือของผม เพื่อจะมาต่อยอดบุญครับทุกคนที่จะได้บุญร่วมกับผมครับ
ครับ ครับ เฮ้ยพี่เป็นแก๊งต้มตุ๋นรวมไปใหญ่ครับ
ไม่ครับ
มันบอกว่าถ้าถ้าเอาพระใหญ่นี่ต้องเป็นแก๊งต้มตุ๋นหมดเลย
ไม่ครับ
อ่าคือถ้าใครว่าคิดว่าเป็นการต้มตุ๋นนะครับ คุณมาส่องกล้องดู เอาคนมาตรวจสอบดูถ้าไม่ชอใจแม่ต้องไปเลย
ใช่ เพราะผมกล้อง ใช่ถูกต้อง
อ่า มีใครเอาไปพระไปแล้วมาคืนไหมพี่นำโชคตั้งแต่
ไม่มีครับ
ทำไมอ่ะ
ก็เข้าไปตรวจเครื่องเต็มก็แท้หมด
อ่า ได้มาเยอะไหมพระชุดนี้พี่
ผมก็ร่วมๆสองพันองค์
ร่วมสองพันองค์เขาจะเปิดโครงการใหม่พี่จะไปกำไหมเนี่ย
ครับ ถ้าผมขายชุดนี้เสร็จผมก็ต้องไปเอามาอีก
อ่า
เพราะพายายก็เหลือน้อยแล้ว
ครับ
พายายมาเอามาขายอย่างนี้ไม่ได้
อ่า
เพราะยายของของยายอะเก็บไว้ตั้งรุ่นทวด
อ่า
ผมก็เริ่มปล่อยแพงแล้วหลวงพ่อปานผมก็มีไม่เยอะเหลืออยู่ไม่ถึงพัน
อ่า เหลือตอนนี้เป็นองค์เท่าไหร่ละ
ผมตอนนี้เหลือราคาหลวงพ่อปานองค์ละพัน
อ่า
หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะ
ครับ
ครับ นอกกรอบ
อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อหาพระกันนะครับ ว่าพระที่ใหญ่ชินบัญชรเนี่ย อันนี้กล้องห้าพันกว่าเท่า แต่เขาใช้เทคโนโลยีในการขยายนะครับ
ครับ
กล้องกล้องของอาจารย์บอยแต่ใช้เครื่องแปลงสัญญาณเพื่อเพิ่มความคมชัด
ครับ ครับ
ด้วยเป็นกล่องคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า พี่นำโชคเห็นอะไรของของพระของใหญ่ชินบัญชรบ้างนะครับ
ครับ
นี่วันนี้วันนี้มีกี่พิมพ์
วันนี้มีอยู่สามแม่พิมพ์
อ่า
อ่า เป็นพิมพ์จักรพรรดิ เป็นพิมพ์ใหญ่สังกติครับ
ครับ
ประมาณนี้
อ่า ด้านหลังเป็นไงบ้าง
ด้านหลังก็เป็นหลังพศครับ
หนังพศพศอะไรพี่นำโชค
สองพันสี่ร้อยศูนย์สี่
ศูนย์สี่
สองพันสี่ร้อยสี่
ครับ
มีหลังหลัง หลังอะไรนะ
หลังเจ้าสัวก็มีครับ
หลังเจ้าสัวก็มีหลัง
มีมีปนปนมาเขาเอาปนมา
หลังเผือกไม้ก็มี
ใช่ครับ
หลังหวีเสนียดก็มี
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาส่องกันดูนะครับ เอาดูด้านหน้าก่อนไหมพี่นำโชค
เนี่ยด้านหน้าเลยครับ
อ่า
นี่หน้าอก
พี่พี่ย่อย่อให้เล็กกว่านี้หน่อยได้ไหม
อันนี้ ฮะ
นี่พี่ขยายใหญ่เลยนะเนี่ย
มันเล็กไม่ได้
โอ้นี่
ฮะ
นี่ใหญ่
มันก็เต็มจอแค่นี้
เล็กกว่านี้หน่อยไม่ได้หรอ
ไม่ได้
เอาเมื่อกี้ที่องค์นั้นที่เห็นเนื้อเห็นเห็นพิมพ์ด้วยนิดๆหน่อยๆอ่ะ
นี่หน่อยมันขยายไม่ได้ต้องไปลึกยังไง มันไม่ได้ครับ มันต้องขยายภาพย่อลง
ครับ
ถ้าย่อมองไม่ชัด นี่ก็โดยประมาณนี้ครับ
โอ้นี่ชัดเจ๋วแล้วเนี่ยเห็นทุกอนูเลย
พี่นำโชคมีคนขอส่องดูเนื้อเยอะไหม
ก็มีเยอะบางคนที่ FC เขาเชื่อใจเขาก็ไม่ส่อง
อ้าวทำไม
เขาไปตรวจแท้ก็โอเค แต่ชุดนี้เป็นยุคต้นนะ
ยุคต้นแปลว่าก่อนเป็นสมเด็จนะครับ
ใช่
คือในสายวิทยาศาสตร์เนี่ยจะมีการแบ่งเป็นพิมพ์ที่ชัดเจนนะครับ
ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็มีแบบเป็นยุคต้นแล้วก็แบ่งเนื้อออกไปเป็นเนื้อต่างๆนะครับ
ครับ นี่เนื้อสวยครับ
ครับ
อ่า นี่ด้านหน้า นี่ด้านหลังนะครับ นี่ ด้านหลังจะเป็นขึ้นหลังกระดานนะครับ นี่ นี่
สีแดงๆนั่นคือดอกสนิมนะครับ
ใช่ แล้วก็มาองค์นี้องค์หนึ่งนะครับ
อันนี้พิมพ์อะไร
หลังพศครับ เป็นพิมพ์จักรพรรดินี่ เนื้อจักรพรรดิเนื้อสวยครับ
ภายนี้น่าจะมีการลงรักนะครับเพราะมีสีดำ
ใช่ นี่
มีสีหยกสีเขียวนะครับ หินหยกมวลสารชัดเจนครับ
อันนี้นี่ หน้าผากของท่านนะครับ
นี่นะครับนี่นี่พระเกศเกศของเกศขององค์พระนะครับ จะเห็นสังเกตเห็นนะครับ ว่าม้วนตัวเหมือนกันนะครับ
นี่ด้านหลังนะครับ นี่
สองสองสี่สองสี่ศูนย์สี่นะครับ
สองสี่ศูนย์สี่นะครับ นี่
มีเหล็กไหลเงินยวง
โอ้
มีเหล็กใหญ่ไม่เหล็กเหล็กใหญ่เงินยวงนะครับนี่นี่พี่นำโชคเอาเงาเงาขึ้นไปกลางๆหน่อย
ครับสีสีสีเงาเงานะครับ
นี่
ครับเหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไพรดำสีดำนั่นก็คือลักนะครับ ลักจนถูก แคลไซต์ขึ้นมาครอบงำปิดแล้วนะครับ
นี่ครับ
นี่ครับเหล็กไหลเงินยวงครับชัดเจน
อันนี้เป็นยุคต้นเลยนะครับ
นี่ครับมวลสารเพียบเลยเป็นเหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไพรดำ
แม่เหล็กดูดติดนะครับ
เอ่อพี่นำโชคไปจับมาเพื่อที่จะมาแบ่งปัน FC ในช่อง ช่องทางของพี่พี่นำโชค
ครับ Facebook ผมยังไม่โตครับ
ครับ
ขายยากครับ ขายในช่องอย่างเดียวช่องทางผมก็แอดมาจากบ้านเขียวหรือบ้านฟ้า ถ้าใน Facebook ผมก็พระบ้านร้อยล้านนะครับ FC แอดมาได้เลยหรือพร้อมเบอร์โทรนะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้ไตรเทพเขาลงเบอร์ให้นะครับ FC จ๋าเนื้อหาแบบจัดๆนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับ FC แล้วก็มา
ใครคิดว่าเก๋ไม่ต้องมานะครับ ถ้าให้ให้คนที่คิดว่าแท้มา
ใช่ นี่
อยู่ในชุดนี้เหรอ
ใช่ นี่
เอ้า อยู่ในนี้เหรอ
อยู่ใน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 หีบนี้มันเป็นบางองค์
ในหีบมีเป็นบางองค์นะครับ ถ้าเจออย่างนี้นะครับ ห้าพัน
ใช่ ชุดนี้สวย
นี่นะครับเนี่ย ถ้าเจอแบบนี้นะครับ อันนี้พี่นำโชคหลาย ๆ คนบอกว่าเป็นเนื้อก้อนก้นครกนะครับ
ใช่
ใครกำพระไปที่กำพระไปที่เป็น FC ใหญ่ทีมันชรเนี่ย ก็ได้พระแบบนี้ไปนะครับ ทางสายวิทยาศาสตร์นะครับ เขาจะอ่าพิจารณาจากเหล็กไหลเงินยวง
ครับ
อ่าตะไบทอง
ครับผงก้านธูปดินเจ็ดโป่งเนี่ยครับ
นี่นะครับอำเภอท่าตะโกเขาใช้กล้องพันเอ็กขยายปรับปรุงเป็นได้ห้าพันกว่าเท่านะครับ แต่อำเภอกรุงอ่าจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับเรียนหลายคนยังดักดานอยู่นะครับ
ใช้สิบเอ็ก
แต่ของผมนี่ ถ้าตัวนี้ถ้าเป็นตัวเดิมมันก็ประมาณหมื่นเท่า อันนี้มันประมาณเจ็ดแปดเท่าครับ
เจ็ดแปดพันเท่า
ใช่
ฝากถึงเซียนคนหนึ่งนะครับ ที่คุณบอกว่าผิดเนื้อผิดพิมพ์ มันเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วพี่นำโชคมันบอกว่าพระที่ผิดพิมพ์โอกาสแท้
ครับ
เพราะว่าถ้าเขาปลอมพระนะครับ
ครับ
เขาต้องปลอมพิมพ์ที่นิยม
ถูกต้อง
ขนาดที่ถูกต้อง ไอพิมพ์ที่ไม่นิยมผิดผิดขนาด
ใช่ นี่
วันวันก่อนผมเจอมันไป
อันนี้เป็นยุคต้นหลัง
อ่านี่ก็มีเหล็กไหลไฟดำเป็น
หลังเรียบนะครับนี่
ครับ
มีเหล็กไหลเงินยวง
นี่ มีแร่ธนชาติ ผงก้านธูปแร่เหล็กไหลเงินยวงผงตะไบทองคำดินเจ็ดโป่ง
ครับ
หรือเม็ดตุ้มกอหรือหยกนะครับนี่เขาจะประหลับประลายนะครับนี่ยุคต้นๆเลย
มีหยกสีเขียว อันนี้ครับ
องค์นี้ผมปล่อยสามสี่พันได้ แต่ผมเอาห้าร้อยห้าสิบห้าบาท
ที่ตรงนี้ปล่อยสามที่
ก็หีบเดียวกันนะครับ
เฮ้ย
ภายใน
ใหญ่ชิด
คือ
หีบ
บัญชรนี่
คือใครจะมาส่องแล้วคัดไปเลยก็ได้นะ
ได้
ใครจะอยากได้พระดีๆแบบว่าเอาเนื้อนี้นะคุณมาส่องเอาเอง
ครับ ครับ
มามาส่องด้วยกัน
ได้
นี่ครับ ดินเหล็กไหลไฟดำกลมๆนะครับ
นี่
ครับ เนี่ยเนื้อสวยครับ
เหล็กไหลเงินยวง
ถ้าคุณไปดูช่องเซียนห้างคุณจะไม่เห็นเนื้อแบบนี้นะครับ
อันนี้หน้าอกโอ้โห
ใช่
เขาจะสอนดูพิมพ์อย่างเดียว
เหล็กไหลเงินยวง
ใช่ถูกต้อง
อันนี้ครับโหเหล็กไหลเงินยวง
นี่
หลาย ๆอาจารย์นะครับตรวจสอบพระชุดนี้ถือว่าแท้นะครับ
ชัด นี่ยกสีเขียว
แท้สถาบัน แท้เครื่องเซ็นแท้สมาคม
ครับ
คนที่เขามีสมาคมดูซุ้มนะครับ เจดีม้วนนะครับนี่
นี่ปลายเกตนะครับ ปลายเกตเสียงของพระนะครับม้วนม้วนนะครับ
นี่ นี่ เห็นไหมครับ
แค่เห็นเหล็กไหลเงินยวงก็จบแล้วนะครับ
ใช่ถูกต้อง
เงาวับเลยครับ
นี่ โดยประมาณนี้นะครับ
นี่ แร่ไฟเอิร์ธนี่ครับ เป็นแร่หายากนะครับเนี่ย
นี่ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาปล่อยมาปล่อยหลวงพ่อปานของยาย
อย่าเพิ่งเดี๋ยวไปอีกคลิปหนึ่ง
พระสมเด็จก่อน
อันนี้ก่อนอ่า เราเราเราดูไปเรื่อย
อันนี้ด้านหลังนะครับ
ด้านหลังเออโอ้โห
ๆหยิบหยิบสุ่มๆ
ด้านหลังนี่สวยมากครับ
นี่ อันนี้ด้านหลังนะครับ FC
เงาวับเลยครับนี่ครับเหล็กไหลเงินยวงเห็นไหมครับ
นี่ เป็นด้านหลังนะครับ นี่ แต่อันเนี้ยสวย
อันนี้ก็ห้าห้าร้อยห้าสิบห้า
อ่า อันนั้นทองคำผงทองคำ
ใช่ เนี่ยผมตะไบทองคำ
อ่าแล้วก็ทองคำแล้วเป็นทองคำหยกสีเขียวเหล็กไหลเงินยวงเยอะมากครับ
ใช่ ครับ
นี่นี่แม่เหล็กดูติด
เป็นทุกต้นครับ แม่เหล็กดูดติดทุกองค์นะครับ นี่
อันนี้ทองคำครับนี่ทองทองคำ
ใช่ สวยครับสวยผมบอกว่าสวยสวยเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ด้านหน้าโอ้ยเนื้อจัดครับ ใครได้ไปคุ้มนะผมบอกว่าคุ้มคุ้มแบบสุดๆนะครับห้าร้อยห้าสิบห้าไม่ต้องเสียดายตังค์นะครับ ส่งฟรีทุกรายการไม่คิดค่าส่งนะครับ ฟังผมให้ดีนะครับ FC ของไตเทพนะครับห้าร้อยห้าสิบห้าบาท ไม่คิดค่าส่งแม้แต่บาทเดียวห้าองค์แถมหนึ่งสิบองค์แถมสองนะครับยี่สิบองค์แถมสี่องค์นะครับ FC นี่
ถ้าใครอยากจะมาเลือกทีละองค์ได้
ได้
นั่งรถมาเลือกเลยที่นี่
ได้ ไม่ว่ากัน
แต่ไม่ใช่มาองค์เดียวไม่ต้องมาเดี๋ยวเราส่งให้ดีกว่า
ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็เราส่องกล้องให้ดูดีกว่านะครับ
ครับ นี่ เราจะไม่หลอกลูกค้านะครับ เราจะเป็นฐานขายที่มั่นคงนะครับ FC เห็นไหมครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวดูดูสักสององค์
ได้
ดูองค์ขาววอกหน่อย
ขาวบอก
นี่หลังไม้หลังไม้กระดาหลังกระดานใช่ไหมครับ
ใช่นี่
หลังเปลือกไม้ หรือหลังอะไรพี่พี่นำโชคดูอีกที
หลังกระดาน
ครับ
นี่ นี่ นี่ประมาณนี้ครับ
หน้าอก
เซียนไม่กล้าซื้อเครื่องเซ็มตรวจสอบครับ
ไม่กล้าขึ้นกล้องกลัวกล้องครับ
ใช่
ถ้าพระของพวกคุณขึ้นกล้องนะครับจะกี้ก็ได้นะครับ คุณพยายามใช้
ใช่
10x ไปอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วก็พยายามที่ให้ลูกค้าคุณเชื่อ 10x ไปเลยนะครับ
ถูกต้อง
เพราะเมื่อไหร่เขาดูพันร้อย x พันเท่านะครับ
ครับ
พระที่แท้ของแท้ 10x กับแท้พัน x คนละแท้กันนะครับ
ครับ
ผมพยายามบอกให้ FC ทุกครั้งนะครับว่า ให้ก่อนจะซื้อพระจากใครครับ ให้ส่องหามวลสารพิสูจน์มวลสารแบบนี้กันก่อนนะครับ
ครับ
ไอคนที่บอกว่าเฮ้ยพี่นำโชคเอาพระเก่ามาบดแล้วปั๊มใหม่ที่เก่าไหม
หึ ไม่เก่าครับ
เอ้า ไอเซียนบางคนก็บอกว่าเก่า
ไม่เก่าครับไม่เก่าทำให้เก่ามันทำยากครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะให้ดูพระหลักล้าน
ครับ
นี่เอานี้ออกนะครับ นี่เป็นพระโซนหลักล้านนะครับ
เนื้อเดียวกัน
อ่า เดี๋ยวดูเอานะครับ
ไม่ต่างกันเลยครับ
นี่ดูนี่พระโซนหลักล้านนะครับ
ใกล้เคียงกัน
ครับ
FC ดูเอานะครับ เนื้อไม่ต่างกันเลยเห็นไหมเนื้อหาเหมือนกับห้าร้อยห้าสิบห้าแต่องค์นี้ผมต้องขายหลักล้านนะ
ห้าร้อยเก้าห้า
นี่
คนที่นำพระที่ผ่านกล้องพันเท่า ไปให้กล้องคนเล่น 10x ดูนะครับ แค่คิดกลัวผิดแล้วครับ
ถูกต้อง
10x เขาเห็นแค่ 10 เท่ามันจะเห็นอะไรบ้างนะครับ มันเห็นแค่
ใช่อันนี้มันเจ็ดแปดพันเท่านะครับ
คุณคุณใช้เทคโนโลยีที่สูงแล้ว ไปถามหาความถูกต้องจากเทคโนโลยีที่ต่ำนะครับ คือ 10x กับพันเท่าใช้ไฟ
พอเขาเป็นเซียนเขาก็พูดยังไง เขาก็เชื่อ
เดี๋ยวนี้
เขาบอกอย่าไปเล่นพระบ้านๆเก็บเนื้อหาสากลขายได้ อย่าไปเล่นพระแบบนั้นเก๊ลุงไม่ต้องไปเช่ามาอีก เชื่อผม ผมก็พูดนะครับ
เออไอสากลของคุณเนี่ยทำไมไม่กล้าพิสูจน์ให้ดู
ใช่ถูกต้อง
ให้เห็นอย่างนี้นะครับ
คุณบอกซื้อซื้อแต่ซื้อจริงหรือไม่องค์ละสองพันสามพันเองนะครับถูกกว่าพระเก๊อีกพระแท้นะครับ
อ่า
แต่ผมบอกอันนี้ผมแท้เครื่องเซมแท้สถาบันแท้งานประกวดนะครับ เนื้อหาสากลเป็นยังไงผมไม่รู้จักนะครับ
ไม่ได้ ไม่ได้แท้ปากเปล่านะครับ
FC ใช่ อันนี้แท้ทั้งโลกอะคนเห็นทั่วโลกนะครับ
แท้ต้อง
ทั่วโลกทุกคนเขา
ไอไอสิบเอ็กที่คุณเห็นเนี่ยนะครับ คุณอย่างเก่งก็เห็นแค่
ใช่
พิมพ์ทรง
ทั่วทั้งโลกไม่ใช่แบบนี้นะครับ FC นี่ของผมนี่เห็นทุกจุดทุกสไตล์นะครับ นี่ เห็นไหมครับ หน้าผากของพระองค์ท่านนะครับ นี่ซุ้มต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่
ไอ้พวกที่แอบมาดูคลิปช่องผมแล้วเนี่ย ผมเป็นครูคุณนะครับ ถ้าคุณแอบมาดูนะครับ
ใช่ เห็นไหมครับซุ้มกอไก่ ดูเนื้อหาจะจ้านนะครับ อันนี้องค์เป็นล้านนะ ใครสนใจก็ปล่อยนะครับ FC นี่ดูด้านหลัง นี่ ด้านหลังของพระองค์ท่านเป็นรูด้วยนะ นี่เห็นไหม
ถ้ำ
นี่พระแท้ดูง่ายครับ
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ของพี่องค์เป็นล้านเหรอองค์นี้
ใช่
เฮ้ย
แต่คนอื่นเขาปล่อยไปสิบล้านนะ แต่ผมปล่อยแค่สามล้านหน่อย
ครับนี่เนื้อหามวลสารเป็นอย่างนี้
มีลุมเทพวันนี้เรียกลุมเทพครับ
นี่
อืมเห็นอ่าพี่นำโชคเอาไอ้ตรงอ่าตรงดำๆนะเนี่ย ตรงนี้จะมีแคลไซต์มีอะไรเห็นชัดเจนนะครับ
ครับ
ดูเลยสิบอันนี้หกห้าพันเท่าขึ้นนะครับ
ครับ
เราใช้โปรแกรมในการทำให้ภาพละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ
ถูกต้องอาจารย์บอยมันบอกผมองค์เนี้ย บอกเป็นสิบล้านก็ปล่อยได้ เห็นไหมครับ เนื้อหา
สมเด็จองค์นี้เปิดไว้สิบล้านก็ปล่อยได้
ใช่
แต่เอาสามล้าน
แต่ผมไม่ได้ปล่อย
เฮ้ย พี่นำโชคดูที่มันสึกไปหน่อยดิ
นี่
โอ้นี่ยุบเป็นถ้ำไปเลยครับ
ข้างบนข้างบนอะ ข้างบนเนี่ย ข้างบนเยอะย้อยลงมาเนี่ยอีกหน่อยหน่อยหน่อยนี่นี่ตรงตรงขามุมนู้นอะนี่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 ตรงนี้ที่แตกนี่นี่ ตรงนี้ที่แตกออกไปนะครับ
ร้อยบิน
ว่าบินหน่อยเดียวเห็นไหม
ที่บินออกไปนะครับ
บินนิดเดียวก็ตูดเข็มแล้วเนี่ย ขยายต้อง
เฮ้ยนี่นี่นี่สิบเอ็กมองไม่เห็น
คืบหนึ่ง
ไม่เห็นแล้ว
ไม่เห็น
อ๋อตรงนี้บินตรงนี้สิบเอ็กมองไม่เห็นนะครับ
ใช่
ไอ้พวกที่ถามว่าสิบเอ็กไอ้พันเอ็กหาเชื้อโรคนะครับ ผมไม่ต้องหาอะไรนะครับ เห็นทุกอย่าง
ใช่
ไอ้พวกสิบเอ็กนะครับ
อันนี้ประมาณเจ็ดแปดพันเท่าได้
พวกพวกมึงส่องหาอะไรกัน เห็นอะไรกันบ้าง มองตามพวกพวกพวกเซียนพวกสายวิทยาศาสตร์ปิดปิดปิด
ใช่
จะใช้จะใช้พันเอ็กโอ้โหไม่ได้เลยต้องแอบ
พวกเซียน่า พวกเซียน่าไม่ต้องมาเทียบกับผมนะครับ
มันต้องแอบ คนละชั้น
เพราะผมขายพระแท้
อ่า
พระมีพุทธคุณปืนสามารถลองได้นะครับ FC ผมบอกได้เลย พระแท้สากลนี้ตกเครื่องบินตายนะ
เอ้ย
เอ อ
เอ้ยเอ้ยพระแท้สากลแฝงแล้วตก
เอา เอาเอาดิ
เออองค์สามสี่ล้านตกเครื่องบินตายนะครับ
เครื่องบินตาย เออพระแท้สากลสายแฝงแล้วตกเครื่อง
เออแต่ของผมพระบ้านๆพระบ้านๆมีพุทธคุณสูง
อะคุ้มครองไปตลอด
ยิงไม่เข้าฟันแทงไม่เข้านะครับ
พระแท้สากลแฝงแล้วตกเครื่องบินตาย
ใช่
ประโยคนี้มันโดน
ของผมพระบ้านบ้านๆแท้บ้านบ้านๆแล้วแท้พุทธคุณสูงจับแล้วมีพลังนะครับ จับพุทธคุณขึ้นนะครับ FC เนี่ยผมจะสอนให้ละเอียด อันนี้หลักล้านเห็นไหมแคนไซต์เห็นไหมครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูองค์เป็นสิบล้านวัดเกต
เฮ้ยพี่เดี๋ยวหล่น ผมไม่มีค่าค่าใช้จ่ายให้พี่นะ
เดี๋ยวผมให้ดูองค์เป็นสิบละสิบล้าน
เฮ้ย แท้สากลตกเครื่องบินตาย
ใช่ถูกต้อง
แท้ชาวบ้านขึ้นยานยานอากาศไปนอก
ไม่ตายครับ โดนยิงก็ไม่ตายครับพระแท้
อ่า พระแท้สากลแขวนแล้วตกเครื่องบินตาย
ใช่ ถูกต้อง
บอกอธิบายหน่อยนะครับ แท้ภาษาอะไรกันถึงแขวนแล้วตกเครื่องบินตาย
ใช่
ในวงการสายวิทยาศาสตร์นะครับ
องค์สามสี่ร้อยล้าน
สายวิทยาศาสตร์ตีพระองค์นั้นนะครับ ไม่แท้นะครับ
ใช่ ถูกต้อง
แต่สายคุณจะตีแท้แท้แต่ละสายนะครับ ที่เล่นพระนะครับ
ใช่ ถูกต้อง
แท้เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน
องค์นี้ก็ยุคต้นนะครับ แต่ไม่ได้ขาย
องค์นี้ยุคต้นเหรอ
ใช่ อันนี้ผมเก็บไว้ของยายหมดแล้ว
ครับ
ผมขายไปองค์ตอนนั้นเจ็ดแปดพันนี่ดูวัดเกตนะครับ นี่วัดเกตองค์นี้นะครับสิบล้านนะครับ นี่เห็นไหมทั้งรวงแตกเลยนะนี่
อ่าเดี๋ยวอ่าอ่าอ่า
เห็นไหมครับ
ดูกันนะครับกล้องล่างด้วย โอเค
นี่เห็นไหมครับ
โอเค
มีตำหนิเหมือนเซียนเป๊ะนะครับนี่
ครับ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นกล้องให้ดู
แต่เนี้ยผมขายห้าร้านใครสนใจติดต่อได้
ครับ
เดี๋ยวขึ้นกล้องให้ดูนะครับ
ในสายวิทยาศาสตร์นะครับ เขาไม่โชว์เงินแขนแขวนพระ
เนี่ยเดี๋ยวผมปรับกล้องนิดนึงนี่เห็นไหมครับจักรแลมีพุงเคนไซนะครับ FC นี่นี่วัดเกตเจ็ดชั้นนะครับ นี่องค์เป็นสิบล้านแต่ผมขายแค่เจ็ดล้านบาทตรงนี้ ไม่แพ้เซียนนะครับ พิมพ์ทรงเหมือนเซียนเป๊ะนะครับ จุดเจ็ดผมมีหมดนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ จุดเขาดูตรงไหนนะครับ FC นี่ ให้ดูจุดตายของเซียนนะเซียนเขาบอก นี่เลย มันจะเป็นเม็ดตรงนี้นะครับ จุดตายตรงซุ้มกอไก่นะครับ นี่ข้างบนซุ้ม แล้วมาดูจุดที่เด่นชัดนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่แหละตำหนิตรงกับเซียนเป๊ะนะครับ นี่เห็นไหมเม็ดเล็ก ๆ นี่ นี่ตำหนิได้หมดนะครับ แล้วมาดูตรงข้างข้างแขนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่จุดเล็กๆเดี๋ยวนะ
มีผงทองคำ
เนี่ยเห็นไหมตำหนิตรงกับเซียนเลยไหมนี่เซียนเขาบอกชี้ตำหนิทุกอย่าง เขาบอกซื้อผมไม่ได้ องค์นี้ ไม่กล้าซื้อครับ นี่ สวยนะครับ ผมบอกได้เลยปลายปลายวัดเกตต้องแหลมนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ตำหนิเห็นไหมครับ นี่ พวกคุณดูไว้
ที่ฐาน ที่ฐาน
นี่ที่ฐานมันต้องแหลมนะครับ ถ้าเนื้อหาสากลต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าผมมองไม่พลาดนะ จะเป็นตำหนิแหลมๆนะครับ FC นี่เห็นไหมครับ อันนี้ต่อรองได้นะครับ FC ดูเอา นี่ ให้ดูทุกมุมเห็นไหมครับ จุดบอดของเซียนอยู่ตรงไหนนี่ตำหนินะครับ นี่เห็นไหม มีส่วนเกิน นี่ แล้วตรงใต้ฐานนะ ผมจะให้ดูใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานของพระองค์ท่าน นี่นี่เขามีใต้ฐานเห็นไหมมันจะมีเส้นเล็กๆที่บังคับพิมพ์นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้แล้วผมจะชี้ตำหนิให้ดูนะครับ ไม้ผมไปไหนวะไม้จิ้มฟันผมหายไปไหนวะ
ถึงแล้ว ดึงถาดออกมา ดึงถาดออกมา ดึงถาดออกมาเจอยัง
เออ เดี๋ยวผมจะให้ดูตำหนินะครับ ที่เซียนเขาบอกตรงทุกตัวเด่นนะครับ
วางตรงนี้ วางตรงนี้ดิ
นี่นั่นไม่เห็น
พี่พี่พี่วางนู้นแหละวางนู้นแหละ
วางตรงนี้ดิ วางตรงนี้เลยนี่
มันจะมองไม่เห็นเลย
เห็นดิ เห็นวางชี้ฐานเลยอ่าแล้วก็ชี้ลงไปที่ฐานเลย
อืม
เดี๋ยวนะ
ลงไปในกล้องเลยเออแล้วก็ชี้ไปที่กล้อง อ่า นั่นแหละ ฐานมันก็พิมพ์ เส้นมันก็พิมพ์ใต้มือ
เดี๋ยวนะ มองไม่ชัดว่ะ ตาไม่ค่อยดี
ถูกแล้วเมื่อกี้เนี่ยถูกแล้ว
เออซูมนี้นี่ตำหนิของเซียนที่อยู่ตรงนี้นะครับ FC นี่ นี่เขาชี้ชี้จุดตรงนี้ตำหนิ ตรงนี้นะครับ นี่
พระพอพวกเซียนพระหันไปเป็น
เขาบอกว่าพระถูกพิมพ์
ผู้สร้างพระนะครับ เขามีความรู้มากขึ้นนะครับ
ใช่
พระเนื้อผงยังไงมาต่อให้เป็นเนื้อโลหะนะครับ องค์ที่หนึ่งกับองค์ที่ร้อยปั๊มไม่เหมือนกันนะครับ
นี่อันนี้เนี่ย
นี่ด้านหลัง
ด้านหลังนะครับ นี่ มีรอยเหี่ยวลุบย่นเห็นไหมผมตะไบทองคำ
ครับ
แร่ธนชาติเยอะอันเนี้ยเนี่ย
ครับ
เนี่ยผมบอกได้เลยว่าสวยสุดๆ
นะครับ ถ้าใครอยากได้พระของพี่นำโชคนะครับ
ตรงนี้ก็สิบล้าน
ติดต่อมาได้เลยครับเจ็ดล้านผมปล่อยทันทีองค์นี้นะครับ
แล้วก็
ไม่ต้องถึงสิบล้านต่อรองได้ จากเจ็ดล้านยังต่อรองได้อีกนะครับ FC
นะครับ พี่นำโชคก็จะนำพระทั้งหมดเนี่ยนะครับ หลังจากให้บูชาคนมาร่วมบุญแล้วนะครับ ก็จะไปไปทอดพระป่าหรือกฐินปีนี้
ผมเอาเงินไปทอเออปีปีนี้น่าจะเป็นพระป่านะถ้าผมได้ตังค์ถ้าไม่ได้มันก็ไปยากไง
ครับ
ถ้าได้ตังค์มันก็ไปง่ายเนาะ
ครับผม
เราก็อยากจะสร้างให้มันจบๆไปโบสถที่เป็นดี
ถ้าใครอยากร่วมกับบุญกับพี่นำโชคนะครับ เชิญได้เลยนะครับ
ใช่
ทางช่อง
เราบอกบุญนะครับ ได้บุญต่อกัน
ครับพี่นำโชควันนี้แขวนพระอะไรบ้างอะ
ผม
โชว์โชว์ให้ดูหน่อยดิ
เออเดี๋ยวผมเอานี่ใส่ เป็นสมเด็จแล้วก็บางขุนพรหมครับ
ครับ มีสมเด็จอะไรบ้างครับพี่นำโชค
บางขุนพรหม
ครับ
พิมพ์ใหญ่ได้ดี
ชโย
แล้วก็วัดเจด
ครับ
แล้วก็มีหลวงพ่อพัดเจริญพรบน
นี่นะครับหันหันมาหันหน้ามานี่หน่อยเดี๋ยวโชว์พระนี่ พระเคาะชุดพี่นำโชคนะครับ
ครับที่ผมบอกขายเลย
อ่ะบอกขายด้วย
ใช่
ใครสนใจพระชุดนี้ขายด้วย
เพื่อจะสร้างโบสถองค์นี้ถ้าต่อรองดีๆเนี่ย ผมเอาประมาณสามล้าน องค์นี้ถ้าต่อรองสวยๆวัดเกตเนี่ยไปไหนวะ ผมเอาแค่ห้าล้านบาท
ครับ
ครับ เพื่อจะทำบุญ อันนี้บางขุนพรหมผมเอาสี่ล้าน
ครับ
ประมาณนี้เลยครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่นำโชคครับ
ครับ
สวัสดีครับ